อ่ะสวัสดีครับตอนนี้ทุกคนเอ่ออันนี้จะเป็นการทบทวนแบบรวดเร็วเร็วจีนะครับนะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยืดยาวด้วยครูจะทบทวนเอ่ออันนี้จะพูดถึงการทบทวนในใบความรู้ที่หนึ่งถึงใบความรู้ที่ห้านะก็คือตั้งแต่เรื่องแรกตั้งแต่ตัวแปรสุ่มนะครับ จนไปถึงทวินามเลยแล้วกัน ส่วนเรื่องที่หกเอ่อในบทความรู้ที่หกเนี่ยจะเป็นเรื่องแจกแจงปกติกับปกติมาตรฐานใช่ไหมที่เป็นระฆังคว่ำแบบเนี้ยให้เราไปดูในชีตเองนะเพราะครูก็เพิ่งสอนไปไม่นานโอเคเนาะ อ่ะดังนั้นเรามาดูอันแรกก่อนนะครับครูจะพูดถึงเรื่องแรกก่อนในตั้งแต่บทที่หนึ่งในบรรงานที่หนึ่งเนี่ยจะพูดถึงตัวแปรสุ่มตัวแปรสุ่มเนี่ยจะมีอยู่สองชนิดแล้วกันนะอ่าสองชนิด ตัวที่หนึ่งก็คือ อืมครูเขียนกันนะคืออ่าตัวที่หนึ่งก็คือตัวแปรสุ่มแบบ ไม่ต่อเนื่องอ่าไม่ต่อเนื่อง กับอีกตัวหนึ่งก็คือ กับแบบที่มัน ต่อเนื่องครับ คือสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครู ถามว่ามันต่างกันยังไงเอ่อเขาบอกงี้กันนะครับนะไอ้ไม่ต่อเนื่องเนี่ยก็คือให้ให้เราดูที่ค่าที่เป็นไปได้อ่ามันจะมีคำนี้เข้ามานั่นคือคำว่าค่าที่เป็นไปได้ อ่าสิ่งที่เราควรทำได้คือควรหาได้ว่าตัวแปรสุ่มนั้นน่ะมันมีค่าที่เป็นไปได้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะอย่างเช่นไอ้ไม่ต่อเนื่องเนี่ยครับค่าที่เป็นไปได้ของมันจะเป็นเซตของครูเขียนย่อๆให้เข้าใจสั้นๆไปเลยเนาะ เป็น เซตของจำนวนเต็มอะไรเงี้ยเซตของจำนวนเต็ม อ่า แล้วก็นับได้อะไรเงี้ยครับจำนวนนับได้อะไรเงี้ย อะไรอย่างนั้นประมาณนั้นส่วนถ้าต่อเนื่อง ถ้าเป็นตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องจะเป็นยังไง ก็จะเป็นเอ่ออย่างเช่นที่มันเป็นช่วงๆผมใช้คำนั้นให้มันเข้าใจยังไงนะเป็นช่วงๆยกตัวอย่างเช่นอะไรก็พวกน้ำหนักเอ่ออย่างเงี้ยเพราะน้ำหนักมันจะเป็นแบบ น้ำหนักเอ่อหกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง หกสิบเจ็ดจุดสองอะไรก็ได้ใช่ไหมมันก็เป็นช่วงๆมันก็ไม่ใช่เป็นจำนวนเต็มเนาะ อะไรประมาณเนี้ยครับ อ่าอย่างถ้าไม่ต่อเนื่องให้คุณยกตัวอย่างก็อาจจะเป็นพวกจำนวนครั้งที่ขึ้นหัวอะไรเงี้ยครับอ่าก็อาจจะเป็นขึ้นหัวไม่ขึ้นหัวเลยก็จะเป็น เอ่อศูนย์ หนึ่ง สองอะไรอะไรประมาณเนี้ยนะ เออแบบเนี้ยเป็นจำนวนเต็มแล้วก็เออนับได้อะไรก็จะเป็นแบบไม่ต่อเนื่องประมาณนี้แล้วกันอ่ามีคำหนึ่งอ่าทีนี้มาดูอันต่อไปเลยนะพูดถึงคุณจะพูดถึงการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับนะเอ่อการแจกแจงความน่าจะเป็นเนี่ยสิ่งที่เราควรรู้มีอะไรบ้างข้อหนึ่งควรทำได้นะก็คือตาราง แจกแจงความน่าจะเป็นอ่า ครูเขียนอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวมันคืออะไรเขาว่ากันนะ อ่าความน่าจะเป็น อ่ามีอะไรอีกเอ่อ เขาเรียกอะไรอะฟังก์ชันมวลความน่าจะเป็นเหรอหรือที่เราต้องบอกว่าอะไรนะไอซิกมาของ P ที่ ซิกมาของความน่าจะเป็นนะครับหรือพูดง่ายๆของความน่าจะเป็นผลรวมของความน่าจะเป็นเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งเออ ไปดูเอาแล้วกันนะในชีตว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้เอ่อมีอะไรอีก อืมที่เราต้องรู้เอ่ออ่านี่ ค่าคาดหมายครับค่าคาดหมาย อ่า ค่าคาดหมายก็ตามมาด้วยนี่เลย เอ่อ ความแปรปรวน แล้วก็ส่วนแบ่งเบน อ่า ครูเขียนย่อๆได้ไหมเนี่ย ส่วนแบ่งเบนนะ ส่วนแบ่งเบน อ่า ความแปรปรวน เอาเขียนสัญลักษณ์ให้ด้วยเลยเนาะ สัญลักษณ์ของความแปรปรวนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ ความแปรปรวน อันนี้คล้ายๆเลขหกนะ แต่เป็นกำลังสองนะ อ่า กับตัวแบ่งเบน มาตรฐานด้วยนะ ตกคำว่ามาตรฐานไป อ่า มาตรฐานก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนค่าคาดหมายก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้นะครับ ตัวคล้ายๆตัว u อ่ะ มันคือตัวมิว อ่า มิว มิว x อะไรอย่างงี้ อ่า ตัวแปรค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x ประมาณนี้นะครับนะ สิ่งที่เราต้องรู้ในสามข้อนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะแยกย่อยเข้าไปทีละอย่าง ครูขอยกตัวอย่างที่มันง่ายที่สุดแล้วกันนะ ครูคิดว่ามันน่าจะง่ายที่สุดละ เอ่อ สมมุติว่า อ่า มีโจทย์ข้อหนึ่งคือ อ่ะ ตัวอย่างนะ โยนเหรียญ เอาโยนเหรียญนี่แหละ มันเบสิกสุดๆแล้วนะ <laughs> โยนเหรียญหนึ่งเหรียญ สองครั้งนะ อ่า สองครั้ง ให้ตัวแปรสุ่มนะครับ ตัวแปรสุ่ม x แทน จำนวนครั้ง จำนวนครั้งนะ ที่ขึ้นหัว ขึ้นอะไรดี ขึ้น ขึ้นหัวก็ได้อะ ตัวอย่างนี้ โอเค แทนจำนวนครั้งที่ขึ้นครูไฮไลท์คำว่าจำนวนครั้งก่อน อ่า สิ่งที่เราต้องทำก่อนที่เราจะเขียนการแจกแจงความน่าจะเป็นได้ก็ ก็มีไม่กี่อย่างหรอกครับนะ อ่ะ ก็อันดับแรกอ่ะเราควรเขียนค่าที่เป็นไปได้ก่อน แต่ประเด็นคือบางคนอาจจะนึกค่าที่เป็นไปได้ไม่ออกเลยถูกไหม ดังนั้นครูเขียนอย่างนี้ก็แล้วกันนะ สมมติว่าการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้งเนี่ยมันมี sample space อะไรบ้าง sample space เขาเขียนเซตออกมาก่อน พยายามแยกออกมานะ อันนี้พยายามเขียนละเอียดนิดนึงนะครับ โยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้งเนี่ยครูเออบอกไปเลยนะ sample space มันก็จะมีอะไรบ้าง หัวหัว อ่า หัวก้อย ก้อยหัว แล้วก็ก้อยก้อย เห็นไหมสี่แบบตัวนี้ สี่กรณีนะ มีสี่กรณี ทีนี้จะสังเกตว่าครูจะสังเกตนี้นะ เนื่องจากว่าสิ่งที่เราต้องการตัวแปรสุ่มนะครับ มันแทนจำนวนครั้งที่ขึ้นหัวเห็นปะจำนวนครั้งที่ขึ้นหัว ดังนั้นเรามาดูแต่ละกรณีว่าจำนวนครั้งที่ขึ้นหัวในแต่ละกรณีมันเป็นเท่าไหร่ เราดูนะ เขียนอย่างนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยจำนวนครั้งที่ขึ้นหัว จากการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้งเท่าไหร่ ก็คือสอง ทันไหมสองครั้ง อ่า แล้วอันนี้ล่ะ นี่อันนี้หัวหัวก้อยเนี่ย คือขึ้นหัวเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งครั้ง อันเนี้ย อันถัดมา ก็ขึ้นหัวหนึ่งครั้ง หนึ่งนะครับผมเขียนเลขหนึ่ง อ่าหนึ่งนี่ก็หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง เขียนเล็กๆ อ่า ส่วนอันนี้เป็นไง ก้อยๆ ขึ้นหัวเท่าไหร่เนี่ย คือไม่ขึ้นหัวเลยใช่ไหมหมายความว่าก็คือเป็นศูนย์ครั้ง เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครับ อีตรงเนี้ยแหละ ตรงที่เนี่ยนะ ที่เราเขียนเขียนเนี่ยแหละ มันคือค่าที่เป็นไปได้ เซตของค่าที่เป็นไปได้ อ่างั้นครูเขียนอย่างนี้ ค่าที่เป็นไปได้ครับ อ่า ค่าที่เป็นไปได้มีอะไรบ้าง ก็จะมีเซตของ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สอง ไม่ต้องไปเขียนหนึ่งซ้ำเนาะ มันก็หนึ่งกับหนึ่งก็เหมือนกันแหละ ก็เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง ก็คือมีสรุปก็คือตรงนี้มีสามค่า โอเคไหม อ่า ตรงนี้มีสามค่า อ่า ครูบอกไว้อย่างนี้ก่อน มีสามค่า ก็คือมีศูนย์ มีหนึ่ง มีสอง อะไรอย่างนี้ อ่า ถ้าเราหาตรงนี้ได้ก็โอเคละระดับหนึ่ง ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปครับ ในการจะสร้างตารางแจกแจงความน่าจะเป็น ก็คือ อ่า เราก็ต้องมาหาความน่าจะเป็นของแต่ละค่า ของแต่ละค่าที่เป็นไปได้ ก็คือ อ่า ครูอย่างนี้นะ ครูให้ xi ตัวนี้คือค่าที่เป็นไปได้เนาะ ครูวงเล็บไปหน่อยนะ เผื่อบางคนไม่รู้ค่าที่เป็นไปได้ ไป ค่าที่เป็นไปได้นะ อ่า xi ค่าที่เป็นไปได้ ชึบ อ่ะ กับ กูสร้างตารางสองอันนะ ชึบ แบบนี้ อ่า กับตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ p x ใหญ่นะครับ xi ตัวนี้ครับ อ่า เนื่องจาก xi เราคือค่าที่เป็นไปได้ใช่ไหม นี่ นี่นะ อ่า ความน่าจะเป็นของแต่ละค่าที่เป็นไปได้เนี่ย เป็นเท่าไหร่ โอเคไหม อันนี้ความน่าจะเป็นนะ ของนจป อ่า โอเค ดังนั้นเราก็ใส่ค่าที่เป็นไปได้แล้ว มีอะไรบ้าง มีศูนย์ มีหนึ่ง แล้วก็มีสอง ครูแบ่งอย่างนี้ อ่า ดังนั้นเราก็มาดูครับ ค่าที่เป็นไปได้เป็นศูนย์หมายความว่าไง ก็คือนี่ไงครับ ก็คืออันนี้ ก้อยๆ ถูกไหม ก้อยๆ นะครับ มันเป็นหนึ่งกรณี ถูกปะ กรณีนี้มันคือกรณีศูนย์ศูนย์เนี่ยมันคือกรณีที่เป็นก้อยๆ มันเป็นหนึ่งกรณีจากทั้งหมดกี่กรณีเอ่ย อ่ะ สี่กรณี ถูกปะ เหตุการณ์ที่เราสนใจคือเหตุการณ์ที่ขึ้นหัวศูนย์ครั้ง ก็คือกรณีนี้ก้อยๆ จากทั้งหมดกี่กรณีเอ่ย สี่กรณีนะ คือนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ อ่า ต่อมา เหตุการณ์ที่เอ่อสนใจอะไรเอ่ย ขึ้นหัวหนึ่งครั้ง ขึ้นหัวหนึ่งครั้งเรามีกี่กรณี มีสองกรณีครับ โอเคไหม มีสองกรณีจากทั้งหมดสี่กรณี หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็นเศษสองส่วนสี่ แบบนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ขึ้นหัวสองครั้งก็จะมีแค่หนึ่งกรณีจากทั้งหมดสี่กรณี แบบนี้ อ่า นี่คือการเขียนตารางแจกแจง อ่า ทีนี้ตารางแจกแจงมันเอาไปเล่นอะไรได้บ้าง เขาก็จะอาจไปเอาเอาไปถามความน่าจะเป็น เอ่อ โอกาสที่จะขึ้นก้อยอย่างน้อยสองครั้ง เออ คิดเป็นเท่าไหร่ อะไรเงี้ย ความน่าจะเป็นที่จะขึ้นก้อยสองครั้ง คิดเป็นเท่าไหร่ อะไรเงี้ย เราก็ตอบเข้าไปนะครับ นะ ประมาณนี้ และในตารางนี้มันถามอะไรได้อีก อ่า ถามว่า เอ้ย เป็นฟังก์ชันความน่าจะเป็นไหม หรือไอ้ซิกมาของที่ครูบอกนะ ซิกมาของความน่าจะเป็นนะครับ อ่า ซิกมาของ p ที่ x เท่ากับ xi เนี่ย รวมเป็นหนึ่งไหม รวมเป็นหนึ่งไหม ก็ลองเช็คดูสิเนี่ย เอาหนึ่งส่วนสี่ เอาความน่าจะเป็นแต่ละตัวเนาะ เนี่ย เนี่ยนะ มารวมกันได้หนึ่งไหม ถ้ารวมกันแล้วได้หนึ่งก็ ก็บอกว่าเป็นอะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นเนาะ ก็อย่างเช่น หนึ่งส่วนสี่ บวกสองส่วนสี่ บวกหนึ่งส่วนสี่ ก็โอเค เท่ากับเศษสี่ส่วนสี่ ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง มันก็จะเป็นฟังก์ชันมวลความน่าจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับนะ ทีนี้ต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ พอเราผ่านสองอันนี้ไปละ ทีนี้ไอ้สิ่งต่อมาที่เราควรรู้ก็คือ อ่ะ ค่าคาดหมายครับ อ่ะ ค่าคาดหมาย ค่าคาดหมายหายังไง ค่าคาดหมาย อ่า ค่าคาดหมายค่ามิวนะครับ ค่ามิว มิว x เนี่ย หาไงเนาะ ค่าคาดหมายครูเขียนอย่างนี้นะ ค่า ค่าคาดหมายนี้เราหาจาก เอ่อ มิว x เนี่ยหาจาก ซิกมา ของอันนี้ครับ ซิกมาของ xi คูณกับ p ที่ x เท่ากับ xi ให้มองเป็นสองก้อนเงี้ย คือ xi มาคูณกับ p ที่ x เท่ากับ xi เห็นไหม หรือพูดง่ายๆคือไงครับ มันเป็นอย่างนี้ ก็ไปดูที่ค่าที่เป็นไปได้เป็นศูนย์ก่อน xi คือค่าที่เป็นไปได้ใช่ไหมตัวนี้เนี่ย ค่าที่เป็นไปได้เป็นศูนย์ ความน่าจะเป็นไปเท่าไหร่ เอามาคูณกัน ก็จะกลายเป็นศูนย์คูณกับเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่า เสร็จแล้วไปบวกกับอะไรต่อ ค่าที่เป็นไปได้เป็นหนึ่ง มาคูณกับความน่าจะเป็นของค่าที่เป็นไปได้เป็นหนึ่ง ก็คือหนึ่งคูณกับเศษสองส่วนสี่ อย่างเงี้ยครับ ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกตัว ก็กลายเป็นสอง ตัวถัดไปก็จะเป็นสองคูณกับเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่า แบบนี้ เราก็คิดเลขมาเนาะ แต่ละตัวได้เท่าไหร่ ตัวก้อนแรกนี่ได้ศูนย์ บวกกับก้อนหลังได้เศษสองส่วนสี่ อันนี้เศษสองส่วนสี่เหมือนกัน รวมเป็นเศษสี่ส่วนสี่เนาะ เลยมี ใช่ไหมเนี่ย เลยมีค่าเท่ากับ ไป อ่า อะไรวะ เคลื่อน เคลื่อน อ่ะ เศษสี่ส่วนสี่ตรงนี้นะครับ ใช่ไหมเนี่ย ใช่นะ อ่า มันเลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สี่ส่วนสี่ก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่ง ประมาณนี้ คือค่าคาดหมาย เอ่อ ความแปรปรวนครูไม่ได้ทวนแล้วกันนะ ครูบอกแค่สูตรไปแล้วกันนะครับ ไปลองหาดูเองเนาะ ความแปรปรวน อ่า ความแปรปรวน ความแปรปรวนครูบอกสูตรไปแล้วกันนะครับ สำหรับตัวนี้ ก็คือไอ้ตัวนี้กำลังสองนะ เออ ใช่ใช่ใช่กำลังสอง อ่า ไปหาตัวนี้มาดู ความแปรปรวน เออ เราหาไงใช่ไหม เราหาจากตัวนี้นะครับ ครับ กำลังสองเนี่ย คือถ้าเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย มันก็จะเป็นไม่มีกำลังสองใช่ไหม มันก็จะติดรูท แต่พอกำลังสองในรูทมันก็จะหายไป มันก็จะเป็นตัวนี้ครับ xi ลบ มิว x ยกกำลังสองที่คูณกับ p ที่ x เท่ากับ xi พูดง่ายๆก็คือทำไงอันนี้นะ มันมีสองตัวก้อนนี้ ก้อนแรกที่เป็นกำลังสองกับอีกก้อนหนึ่งมาคูณกัน อ่า ครู อ่า ครูทำให้ดูก่อนสักตัวนิดหนึ่งก็ได้นะครับนะ เนื่องจากเราได้ค่าคาดหมายมาแล้ว ค่าคาดหมายเราเป็นหนึ่งเนาะ นี่นะ อ่า เดี๋ยวเราเอาตัวเนี้ยไปเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าความแปรปรวนมันเกิดจากเอา xi ซึ่งก็คือค่าที่เป็นไปได้มาลบกับค่าคาดหมาย อ่า ครูเขียนอย่างนี้นะ มันก็จะกลายเป็นศูนย์ลบหนึ่ง เอาตัวแรกก่อนนะ ศูนย์ลบหนึ่งยกกำลังสอง แล้วมาคูณกับอะไรเอ่ย คูณกับความน่าจะเป็นของค่าที่เป็นไปได้เป็นศูนย์เนี่ยครับ ทีละตัวนะ ไล่ไปทีละตัวก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งส่วนสี่ อ่ะ ต่อมาไปดู แล้วก็บวกไป ดูตัวที่สองต่อ ทำไง ก็นี่ครับ เอาตัวนี้นะ มองที่ตัวนี้นะ เอาค่าค่าใหม่ของเราคือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก่อน อ่า หนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสอง ได้อะไรไม่รู้ อ่า แล้วมาคูณกับความน่าจะเป็นของที่ที่เหตุการณ์ค่าที่เป็นไปได้ที่เป็นหนึ่งก็คือเศษสองส่วนสี่เนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็คิดเลขออกมา โอเคไหม ประมาณนี้เนาะ อ่า อันนี้สำหรับความแปรปรวน แล้วสมมุติว่าสมมุตินะ สมมุติพอคิดออกมาได้แล้ว สมมุตินะครับ คิดมาได้เป็นเท่าไหร่ เอ่อ สมมติว่าคิดออกมาได้เป็นสี่เหลี่ยมนะ สมมุติครูมั่วนะครับ นะ ไอเนี่ยครับ ความแปรปรวนกำลังสองเนี่ยได้ออกมาเป็นสี่เหลี่ยม ดังนั้น ส่วนเบี่ยงเบนจะเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานด้วยนะ ย่อๆนะครับนะ ย่อๆ มาตรฐานจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็ใส่รูทให้มัน ประมาณนี้เนาะ โอเคไหม อ่า ประมาณนี้เองครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็สิ่งต่อไปที่เราควร เอ่อ จะรู้ อ่ะ จากตารางตัวนี้นะครับนะ ครูขออนุญาตยกจากตารางตัวนี้ไป อ่า จากข้อเดิมเลย ครูขอทำซ้ำ ชึบ แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> อ่า จากตารางตัวนี้เลย สิ่งที่ เอ่อ จากตัวนี้นะ อ่า จากตารางตัวนี้ครับ จากข้อเดิมเลยนะ เขาถามว่าเป็นการแจกแจง เอกรูปไม่ต่อเนื่องไหม อ่า ครูอธิบายอย่างนี้ก่อนครับ การแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องเนี่ยคืออะไร เออ มันจะเขียนตกอะไรไปบ้างนะ ครูก็รีบๆนะ เอกรูปไม่ต่อเนื่องเนี่ยคืออะไรก่อนเนาะ การแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องคืออะไรนะครับนะ มันคือการที่ไอเป็นการแจกแจงของตัวแปรสุ่มชนิดหนึ่ง แล้วครูเอาสั้นๆเลยนะ p ที่ ไอ พี ที่ x เท่ากับ xi นะครับ หรือความน่าจะเป็นของแต่ละค่าที่เป็นไปได้เนี่ย มันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน n ทุกตัว ทุกๆ xi นะ ทุกๆ xi อ่า ยกตัวอย่างเช่น อ่า เออ นิดหนึ่ง โดยที่ ไอ n ตัวนี้ครับ เนี่ยนะ หมายถึง อะไรเอ่ย จำนวนสมาชิกค่าที่เป็นไปได้ อ่า โอเคไหม มันคือจำนวนสมาชิกของค่าที่เป็นไปได้ ดังนั้นสิ่งที่ครูกำลังจะบอกคืออะไรครับ ข้อนี้เป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องหรือไม่เนี่ย เราก็มาดูเลย ดูว่าจำนวนสมาชิกของค่าที่เป็นไปได้มีเท่าไหร่ มันมีกี่ตัว มีสามค่าเห็นไหม หรือมีสามตัวนั่นแหละ ดังนั้นถ้าข้อนี้จะเป็นความน่าจะเป็น เอ่อ การแจกแจงเอกรูปแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ ถ้ามันจะเป็นนะนะ ไอ พี ที่ x เท่ากับ xi เนี่ย มันจะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน n ซึ่ง n ของเราก็คือสามทุกตัว แล้วมันเท่าไหม มาเช็คเลยครับ ดู p ที่ x เท่ากับ xi เป็นศูนย์ก่อนก็ได้อะ ศูนย์ตัวแรกนี่นะ ศูนย์ตัวนี้ เป็นไง มันได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เศษหนึ่งส่วนสี่ แล้วมันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามไหม คำตอบคือมันไม่เท่าไง ดังนั้นก็ตอบได้เลยครับ ถ้าตัวแรกไม่เป็น ก็จะ ถ้าตัวแรกมันไม่เท่ากันแบบนี้ ก็จะบอกว่ามันไม่เป็น การแจกแจง เอกรูปแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ โอเคปะก็แค่นี้ อ่าประมาณนี้ นี่คือคอนเซปต์ของมัน นะ อ่าแล้วเราจะรู้เนี่ยแล้วข้อไหนล่ะที่จะเป็นถ้าข้อนี้จะเป็นนะครับขออนุญาตนะถ้าข้อนี้จะเป็นไอความน่าจะเป็นตัวนี้ต้องเป็นหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามแล้วก็หนึ่งส่วนสามทั้งหมดเลยเพราะว่าค่าที่เป็นไปได้มันมีแค่สามค่าไงอ่าคอนเซปต์ของไอเรื่องเนี่ยครับการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องเนี่ยเขาบอกว่าความน่าจะเป็นทุกตัวต้องเท่ากับหนึ่งส่วน n โดยที่ n เป็นจำนวนสมาชิกของ ค่าที่เป็นไปได้ โอเคไหม อ่ะอ่ะเริ่มนานแล้วครูว่ามันน่าจะนานแล้วต่อมาอ่ะครูไม่ละเอียดมากแล้วกันนะเอาเท่าๆแล้วเราไปทวนต่อคร่าวๆนะครับต่อมาทวินามครับ ทวินามสิ่งที่ครูอยากบอกเราก็มีไม่มีไม่เยอะนะครับนะก็คืออ่ะเอานี้ครับทวินามทวินามเนี่ยเออเขาจะเขียนมาในรูปเออมันจะมีสัญลักษณ์เขียนแทนการแจกแจงตัวแปรสุ่ม x อยู่เนาะว่ามีการแจกแจงแบบทวินามเนี่ย ทวินามต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับนะ x เอ่อไอ้ยึกยึกยือเนี่ยครับนะมีการแจกแจงแบบตัว b เนี่ยไหมคุณคุณไหมอ่าเมื่อตัวนี้ เป็น n แล้วก็ p อ่าทีนี้มันหมายถึงอะไรมันบอกว่าตัวแปรสุ่ม x เนี่ยครับมีการแจกแจงแบบ binomial ตัว b คือ binomial หรือทวินามตัวที่วงเล็บข้างหลังเนี่ยตัวหน้าคือ n นะตัวหลังคือ p โดยไอ้เจ้า n กับ p นี่คืออะไร n กับ p อ่าถ้าคนเล่นเกมก็จะบอกว่า nice play p ตัวนี้คือ เอ่อเขาเรียกนะ โอกาสปะเขาเรียกความน่าจะเป็น ที่ จะเท่าไหร่เอ่ยสำเร็จกูเขียนตัวใหญ่เลยสำเร็จโอเคไหมสำเร็จ อ่า อืมโอเคไหม อ่า ทีนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่า อ่ามันจะเอาไปใช้ยังไงบ้าง เอ่อทีนี้ครับดูต่อนะ ดังนั้นสมมุติว่าโจทย์กำหนดมาให้กำหนด เอ่อ x มีจัดแจง binomial หรือทวินามเนี่ยที่ n เป็น ครูมั่วเลขนะเอ่อเป็นห้าแล้วกันนะอันนี้เป็น ศูนย์จุดสาม หมายความว่าไงอย่างนี้สิ่งที่เราต้องตีความได้หนึ่งคืออะไรครับอ่ะ n เท่ากับเท่าไหร่ n เท่ากับห้า โอเคไหมและ p หรือความสำเร็จเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม อ่าอะไรประมาณนี้โอเคไหมแล้วทีนี้ยังไงต่อ ทวินามเนี่ยเอ่อการหาความน่าจะเป็นของทวินามครับ ครูเอามาพักเขียนตรงนี้นะ สมมติว่าการหา p ที่ x เท่ากับ เอ่อ xi นะสมมตินะอ่าตรงนี้ เราหายังไงใช่ไหมเราจะหาได้จาก อ่า n เลือก x แบบนี้ คูณกับ p ยกกำลัง x คูณ หนึ่งลบ p ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ x ครับอ่าใช่ปะเนี่ยใช่สิ อ่ะโอเคไหมการหาความน่าจะเป็นคือหาจากตัวนี้เราไปลองดูทวนๆเอานะ ในชีต อ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณต้องการหาจากข้อนี้นะถือว่าต้องการหา p ที่ x เท่ากับ สองนะครับอ่ะสมมตินะอันนี้ครูมั่วๆนะ โอเคไหมหมายความว่าไงก็นี่ครับอ่ะ x เป็นสองเนาะแล้วก็เอาตัวสูตรด้านขวาเนี่ยมาแทนนะพิจารณาก็คือมีทั้งหมดเท่าไหร่มีทั้งหมดห้าเลือกแค่สองเท่ากับสองคือเลือกสองก็เป็นห้าเลือกสองเงี้ยครับ อ่า แล้วก็เป็น p กำลัง x ก็คือ ศูนย์จุดสาม กำลัง x ก็คือ สอง คูณกับหนึ่งลบ p หนึ่งลบ p ก็คือโอกาสที่มันจะไม่สำเร็จถ้าสำเร็จ ศูนย์จุดสาม ไม่สำเร็จก็ต้องเป็น ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะแล้ว n ลบ x ก็แทนค่าคิดเลขออกมาเนาะตรงนี้มันได้สามอะไรประมาณนี้แล้วเราก็ไปคิดเลขแตกเออ n เลือกห้าเลือกสองคิดมาได้เท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับนะอ่ะมีอะไรอีกเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเนาะในเรื่องทวินามเอ่อ mu x ครับ mu x ก็คืออะไรเอ่ยค่าคาดหมาย อ่าแต่อันนี้มันเป็นการแจกแจงแบบทวินามนะถ้าสมมติว่าเอาข้อเดิมเลยนี่อ่ะ ตัวนี้เลยนะนี่ จึ๊บทำซ้ำมาจากตัวนี้ x เป็นการแจกแจงแบบทวินามจงหาค่าคาดหมายเราหาไงก็อันดับแรกรู้สูตรมันก่อนสักนิดนึงหาจาก n คูณ p ครับ ง่ายเลยไหม อ่าค่าคาดหมายหาจาก n คูณ p n เป็นเท่าไหร่ล่ะ n เป็นห้าคูณกับ p ที่เป็น ศูนย์จุดสาม ตอบเลยค่าคาดหมายเท่ากับ หนึ่งจุด ห้า อะไรนั่นเองประมาณนี้ อ่าสิ่งต่อมาก็คือตัวนี้ครับ เราคุ้นๆแน่นอนเห็นไหมตัวนี้คล้ายๆเลขหกกำลังสองเนี่ยมันคือความแปรปรวน อ่าความแปรปรวน อ่ะ โอเคไหม ความแปรปรวนมันหายังไงมันหาจากนี่ครับนะ n คูณ p แล้วคูณจากหนึ่งลบ p ในชีตอาจจะไม่มีใช่ปะจริงๆมันมาจากตัวนี้นะครับมันมาจากอันนี้ เอ่อส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐาน อ่าตัวนี้ที่ไม่มีกำลังสองนะมันคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เขียนย่อๆนะส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานนี้มาตรฐานอะจะเท่ากับเท่าไหร่ก็จะเท่ากับ รูทของ n คูณ p คูณกับหนึ่งลบ p อย่างนี้ ถูกไหม อ่าซึ่งอ่ะสมมติว่าคุณแบบประมาณนี้เนาะมันมาจากตรงนี้ครูถามหา n คูณเอ่อถามหาความแปรปรวนแล้วกันแล้วความแปรปรวนจะเท่าไหร่นี่ครับ n คูณ p เราก็แทนค่าไปเลยซึ่งจริงๆเรามาจากข้อนี้แล้วถูกไหม อ่ะเขาลุยเลยครับ n คูณ p ก็ หนึ่งจุดห้า มาแล้วอ่าไปคูณกับหนึ่งลบ p หนึ่งลบ p คืออะไรก็นี่ไง p เป็น ศูนย์จุดสาม หนึ่งลบ p ก็หนึ่งลบ ศูนย์จุดสาม ก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ด อ่าเราก็คิดเลขออกมาเนาะได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไหมอ่าประมาณนี้อะไรเงี้ยครับอันนี้เขาเรียกเนาะความแปรปรวนดังนั้นอันนี้ครูก็คิดได้เลยเนาะว่าไอ้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็จะเท่ากับรูทของ หนึ่งจุด ศูนย์ห้า อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าตรงเรื่องตรงคิดเลขนี่เอ่อเป็นหน้าที่ของเราเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับตั้งแต่แรกจนถึงนี่ส่วนถ้าอยากอ่านละเอียดกว่านี้เราก็ เออไปดูในชีตนิดหนึ่งนะ หนึ่งถึงห้า นะครับอ่ะประมาณนี้แหละโชคดีครับเด็กๆอืม